สามหนึ่งสาม สามสองหก
สามสามเก้า
สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
สามแปดสิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ
สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม
สามสิบสองเป็นสามสิบหกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนข้าต่อไปวิชาการงานการงานแล้วสิเธอพวกเธอเอาอะไรมาปลูกกันบ้าง
นี่ไงเราเอาเมล็ดถั่วดำมา
นี่ไงเราเอาเมล็ดถั่วแดงมา นี่ไงเราเอาเมล็ดฟักทองมา นี่เราเอามาหลายอย่างเลย โห ต้นกล้า รวมกันมาเลยเหรอนี่ เมื่อเช้ารีบไปหน่อยเลยรวมมาเลย
มีอะไรกันคะ เสียงดังเชียว
ก็ครูวิชาการงานอาชีพสิคะ คุณครูให้นำเมล็ดพืชมาปลูกค่ะ แต่เมล็ดของต้นกล้าใส่รวมถุงเดียวกันมาเลยค่ะ ไม่รู้จะแยกยังไง
ไหนของต้นกล้านะคะ อ๋อ ของต้นกล้าเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกันก่อนปลูกก็ได้ อ่ะ จากที่นักเรียนเห็นเมล็ดพืชที่ต้นกล้าเตรียมมาแล้ว มีอะไรบ้างคะที่นักเรียนอยากรู้ แล้วก็จะช่วยต้นกล้าแยกเมล็ดพืชได้อย่างไร
ดูว่ามีกี่สีค่ะ ดูว่ามีสีอะไรบ้างคะ
ดูว่ารูปร่างเมล็ดค่ะ
แล้วจะแยกยังไงให้ผมเอาไปปลูกง่ายๆครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆจะช่วยกันแยกนะคะ
นี่ไงเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะ มีทั้งถาดและกล่องพลาสติก
อ่ะดีเลยนะคะ เพื่อนเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว งั้นพวกเรานะคะช่วยกันออกแบบหาวิธีที่จะช่วยต้นกล้าแยกเมล็ดพืชกันได้เลยนะคะ
ทุกคนเราเทแล้วนะ เทเลยเทเลยต้นกล้า เอ๊ะแล้วเราจะแยกกันยังไงดีล่ะ
เราว่าเริ่มที่การแยกสีก่อนดีไหม
ดีๆเลยแยกสีก่อนแล้วค่อยมานับกันนะ แยกสีแล้วแต่ยังมีสีเดียวกันเหลืออยู่นะ
งั้นเราต้องแยกขนาดของเมล็ดพืชด้วย
ดีๆเลยช่วยเราแยกหน่อยนะ เดี๋ยวต้นกล้ากับปอแก้วแยกสีก่อนเลย เรากับฝ้ายจะแยกชนิดกันต่อแล้วค่อยมาช่วยกันนับนะ ทุกคนเราเลือกสีดำเราเลือกสีแดงนะ
โอเค แยกสีดำกับแดงแล้วยังเหลืออีกสองสี เธอเอาสีน้ำตาลไปนะ เดี๋ยวสีขาวเราแยกเอง
โอเค แยกสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนไหนไหน แยกสีเสร็จแล้วเหรอนี่ แต่มันมีขนาดที่แตกต่างกันอยู่นะ เดี๋ยวเราแยกต่อเอง นี่ไง มันมีขนาดแตกต่างกัน เรามาแยกกันเถอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ช่วยต้นกล้านับเมล็ดพืชเสร็จกันหมดหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วนักเรียนมีแบบรูปในการนับเป็นยังไงบ้างคะ
แบบรูปที่หนึ่งก็คือช่องละห้าเมล็ดค่ะ
มีทั้งหมดกี่ช่องคะ
เก้าช่องค่ะ
รวมได้ทั้งหมดเท่าไหร่
สี่สิบห้าเมล็ดค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะคะเมล็ดอะไร
ถั่วแดงค่ะ
เมล็ดถั่วแดงมีทั้งหมดกี่ช่องคะ
แปดช่องค่ะ
ช่องละเท่าไหร่เอ่ย
ช่องละสิบเมล็ดค่ะ
แล้วของปัญญาดาล่ะคะ
ถั่วดำของหนูมีสิบเมล็ดค่ะ
สิบช่องละสิบเมล็ดใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่ช่องคะลูก
สิบสองช่องค่ะ
รวมได้ทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบช่องค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดค่ะ
อ่า แล้วของปอแก้วล่ะคะ
ห้าช่องค่ะ ช่องละสิบเมล็ดค่ะ
แล้ว
อีกหนึ่งช่องมีเก้าเมล็ดค่ะ
อ๋อ รวมทั้งหมดได้เท่าไหร่คะของปอแก้ว
ห้าสิบเก้าเมล็ดค่ะ
แล้วของต้นกล้าล่ะคะ
หนูมีสิบเมล็ด หกช่อง เป็นหกสิบเม็ดครับ
อ่า เห็นไหมคะว่าการนับแต่ละครั้งแบบรูปจำเป็นต้องมีวิธีเดียวไหมคะ
ไม่ค่ะ
แบบรูปสามารถใช้ได้หลายวิธีในการนับ อย่างเช่นของน้องเมย์ น้องเมย์มีการนับเมล็ดแตงโมช่องละ ช่องละห้า ส่วนอย่างอื่นเรานับกันช่องละ
สิบ
ซึ่งก็เป็นวิธีการนับเมล็ดพืชที่ไวแล้วก็ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าจากกิจกรรมที่เราทำไปที่ช่วยต้นกล้านับเมล็ดพืช มีแบบรูปในการนับหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการ
นับแบบทีละห้า
นับแบบทีละห้า
ทีละสิบ
ทีละสิบ เป็นไงคะการนับแบบนี้ก็จะสามารถช่วยให้เรานับได้ไวขึ้นง่ายขึ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถช่วยต้นกล้าแยกเมล็ดพืชด้วยการแยกสีแล้วก็การนับจำนวนที่เท่ากันได้อย่างง่ายดายแล้วสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบกิจกรรมการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์เรื่องเมล็ดพืชหลากสีมีวิธีหลากหลายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย